พี่น้อง พี่น้อง ปลายังเนี่ย ปลายังเนี่ย นั่นครับ นั่นครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มีไส้ครับผม นั่น ผลงานครับผม ผลงานปลาข่อนเฮาครับ ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อน สาปลาข่อนครับผม หาปลาน้อยไปหมกพี่น้อง ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อยครับผม เบิ่งครับผม ปลาน้อยบ่อนพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย ขวดอะ ไหลขึ้นติตา ปลาข่อนครับผม นี่พี่น้อง ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อยครับผม พี่น้อง พี่น้อง ปลายังเนี่ย ปลายังเนี่ย นั่นครับ นั่นครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มีไส้ครับผม นั่น ผลงานครับผม ผลงานปลาข่อนเฮาครับ ซุ่มนี้มันตายพี่น้อง มันทับกันตายครับผม นี่ปลาค่อน้อยครับ